บักเบอร์
มันจะเวลาขลัง วันน้ำขังอ่ะ
มึง เอียงของมึงเนี่ยไว้เบอร์ ผมสาดไม่ดีครับไม่ต้องห่วงครับ
ไปเรียนน้ำ
ผมแค่
กี่สี่
เละนิดหน่อยฮะ
ไม่ไหลไปไหนวะ
ผมเละนิดหน่อยฮะ
ตื่นไปเรียนน้ำบ่
มี อะไรไหมฮะคุณพ่อ
เป็นเว่นวะ
เฮ้ยมึงไงนี่มึง
มีแบบตา
มึงสกปรกอีหลีวะ สกปรกอีหลีวะบอกนี่ พ่อเสือเปิดเปิดห้องไงเนี่ย เปิดห้องให้ผมหน่อยพ่อจะเข้าห้องร้อน ที่ผมร้อนผมไปเล่นน้ำนี่ นี่ กลางคืนค่ำกลางคืน ผมก็จะ กระโดดข้องก้องก้องก้องเอ้ยซื้อประตูมาเปลี่ยนใหม่เลยนะเว้ย ซื้อประตูเปลี่ยนใหม่นะครับ เอ้า เร็ว สวัสดีฮะ ประตู ครับผมไปไหน ผมจะเดินไป เล่นกับ เออ พี่หนูหนู ดมดูก่อนเฮ้ยดมอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แมวบ้านลำพ่อบ้านมันเป็นแมวพ่อ แมวมันชอบมาตอนดึกๆนะ เปิดมันเจอหลายครั้งแล้วแมวเนี่ย มันขี้แมวตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแม่โซ่หรอก แม่โซ่บอกว่ามันเป็นขี้แมว อืม ขี้แมว ตอนนี้ผม หิวอยากกินนั่นเดี๋ยวกินนี่มีอะไรผมกิน แต่นี่มีห้องนี้มีหนูแต่ว่าหนูหมดแล้วหนูตาย พ่อดักหนูไว้ไม่ใช่ไหม มีอะไรให้ผมกินไหมเนี่ยผมหิว แม่ไม่ให้เข้าห้องเพราะว่า สภาพ สภาพดีเกินไป สภาพดีเกินไปครับ แม่เลยไม่เข้าห้อง จ๊ะเอ๋ ผมคือหมา หมานะไซบีเรียนป่ะตอนแรกเถียงกันนะไซบีเรียไซบีเรีย มันไม่ใช่ไซบีเรียมันคือไซบีเรียนนะครับ พี่เต๋า พี่เต๋า บักเตอร์มายังเตอร์ โอ้บักเต๋ามึงไฟช็อตตายแท้เต๋า เออการเอ้ย บักเต๋าจะตายตรงนี้แหละบักเต๋าเอ้ย อ้าว เบอร์หาย สภาพ สภาพผม แม่ก็ไม่เปิดห้องให้ นั่งรอหน้าห้องนี่แหละ กับพีเตอร์ ถึงแม่จะไม่เปิดห้องให้ ผม ผมก็จะนั่งรอแม่อยู่นี่นะครับ แม่ไม่รัก เพราะว่าสกปรก สน้ำหนามึงเล่นไหม เล่นมาหลายสิแหละ สกปรก กูบ่เล่นน้ำดอกสกปรก เล่นแม่มึงกระเป๋าเลยนี่ นอนรอแม่อยู่หน้าห้องทุกวันเลย สภาพปกติ สภาพที่รอแม่อยู่หน้าห้องก็คือสภาพนี้ โดูไปดูมาก็เหมือนหมาจิ้งจอกนะ รับไปด้วย รับไปด้วย แล้วเองไปเล่นทำไมเตอร์เอ้ย ผมก็ไปเล่นเป็นปกติธรรมดานะครับ ครับเนี่ยผมเอาผลไม้หนูเต็มเลยนี่ เอ้ย วันนี้ไหลไม่มันเนาะ นี่ครับรู ไหลครับตรงขมับ ไหล อืม ไอเบอร์ไปไหนแล้ว เบอร์ เมื่อไหร่แม่จะมาทำ คาแค่เองมาเบอร์ แม่มาทำให้อ่ะแม่แม่ไม่เปิดห้องให้ด้วยดู แม่ให้ผม เอ่อ เอารู้แล้วไอเตอร์มันเห่าอะไร ที่ เอฟ ซี ก็ถามว่าทำไมเตอร์เห่าตอนกลางคืนเห่าแมวครับ เห่าแมวตอนกลางคืนเพราะว่ามีแมวตอนกลางคืน เตอร์ก็เลยเห่า ห้องห้อง ห้องพี่บัวก็ได้ยินปุ๊บตื่นเลย นะฮะ เมื่อวานฝนตกแรง นี่ยัง อบอ้าวอยู่นะ บีเบอร์ มานี่ โอ้ หมา น้ำแข็งเองนี่ หมาน้ำแข็งมันอยู่บ้านเราเป็นน้ำขี้ฉีก น้ำขี้ฉีกก็คือน้ำสกปรกนะครับ แต่พวกน้ำล้างจานน้ำที่มันเป็นสีที่จะอ้วกไปน้อง เป็น เอ่อน้ำที่มันเป็นดำๆทั้งล้างจานทั้งอะไรเออไหลมารวมกันนะน้ำ ขี้ฉีก เป็นน้ำขี้ฉีก ก็ ทดลองกับพี่บัวดูก็ใช้ได้โอเคครับ ส่วนไอเตอร์ก็ เออรอแม่เปิด เข้าห้อง จุกรูไปเลย เดี๋ยวดูสิสำรวจดิ เข้าห้องได้เปล่าวะ โอ้โหเละเหมือนกัน ไปเลย ไปเลย เอาคุณนายลอย จะได้ขึ้นมานอนกันหนุ่มกันพวกแถเฮ้ยคุณนายลอย ฉันมานอนที่ของฉัน คุณนายลอย กับ ไอ้หมู ไอ้หมูหัน ไอ้หมูหันไปเล่นน้ำมันกันเนี่ยใครเรียกหมูหันวะ เครียดได้เนี่ยเรียกหมูหันได้ไงหมูย่าง เอาไปเสียบไม้เป็นคอหมูย่างได้เลย อย่ามาเรียกผมหมูหันผมประมัก มาเอิ่นผมหมูหันผมประมักเด้ มึงอะไรหมูหันเวลามึงเป็นหมูหัน มึงอ้วนนะมึงอ้วนมึงกินหลายมึงออกกำลังกายมึงเป็นหมูหัน หุบปากเลยเตะมึง อย่าเบาไรมึง มันหมูหันเรื่องของกูอะไร หิวข้าว เมื่อไหร่ไม่เอาข้าวให้กิน เออหิวข้าวข้าว ข้าวหน่อยลอยข้าว ข้าว ข้าวหนูอยู่ไหน ข้าวข้าวหนูอยู่ไหนข้าวหนึ่งสองข้าวข้าว ข้าวชมคิดเอ้ย เดี๋ยวเขามีห้องใหม่ให้แล้วนะ เขามีห้องใหม่เขาจะมี ห้องมีเอ่อมีแอร์ให้ด้วยนะ พวกเองอ่ะ แล้วเขาก็จะมี เอ่อ เอ่อ มีที่วิ่งเล่นนะนิดนึงนะพวกเองนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะ เขาจะไม่ให้ออกจากห้องเลย จะให้อยู่นะ หืม ผมจะไปใช้คือเรื่องข่อยตัวใหญ่หรอเนาะ ค้างข่อยไว้แต่ในห้อง เบิ่งออกกำลังกาย เฮ้ยจมหลายห่วยนี่นี่นี่ จมนั่นแหละเฝ้านี้ไป โอ้ย เอ้สบายใจ เออได้กินเขาเขาใส่ เขาใส่เขาเสียเขา เดี๋ยวไปหาเขากินกันเด้อ เดี๋ยวไปบอกแม่ให้เด้อลอย โอเคเนาะ เนาะ